มีซิมันเป็นเด้อพี่
ดาบบอยก็ดาบตายน่าจะพอน้ำเขียวแล้วเขียวโทรมา พอได้อยุติ
เจ้าถึงขาดเด้อเจ้าจังข่อยเป็นอาหารข่อย
บริกินรถอะไรกับบริการ
นี่คือนี่คือต่อนะครับ ต่อบานั่นบานั่น
คันถ้าเอาไปเลี้ยงมันมันมันสิรอดบ่นี่
บ่แล้ว
หึ
บ่บ่
หาเกี่ยวมากินแล้ว โอ้มันเน่าก็มีวะ มันตายบ่
อันไหน
มันเป็นเละๆนี่ไหม
มันแตกนะ
มันแตกกันวะ มันต้องตัวขีบมาขีบพอดีวะ
แอบมัน
อืม เขาซื้อกันจังไดนี่พี่กันจังสิ
โลเจ็ดร้อยแปดร้อย
มีมีแม่ด้วยนะครับ มีแม่ด้วย
อันนั้นฉันก็เอาอยู่บ่ตัวนั้น
เอา นี่ตัวแซ่บ
ยังท่ายูทูบเบอร์ติเดี๋ยวนี้
แต่อายุเปิดเลย
โอ้ย แกะต่อบ่เพิ่นแกะต่อเด้อพี่น้องเอ้ย เขาขายเป็นโลบ่ไอ้เรื่องนี้
เนี่ย คนก็ขายเป็นห้าง ห้างกับหมู่ซื้อบ่แม่นแต่ว่า ห้างนี่ เห็นแต่ห้างก็สิซื้อเอาเลยเนี่ย
อ๋อมันก็ฝุ่นลงตัวหลวงพี่
อืมเป่าเอาใส่จานมันนี่เป่า
นั่นฝุ่นตัว
อืมเดี๋ยวใส่จานเป่า
พวกเจ้าถึงขาดเด้อยังไงมาเป็นอาหารข่อย <laughs> แม่ข่อยด่าดิกระโดง <laughs> มึงหนีไกล
นี่เด้อนี่เด้อว่าติ
ๆกินไส้เบ็ดคือกันนะ เราได้ถึงขาดถึงข่อยกินเบ็ดข่อยเด้อ
นี่นี่นี่ มันจะประมาณนี้
อัน ข่อยบ่ได้อีดีเด้ข่อยใส่เบ็ดเป็นร้อยนี่ได้ปลาดอกสองตัว แล้วไอ้หมูหมานน่ะแม่มึงใส่เบ็ดทิพทิพหลัง อย่างนี้สิดึงเลยบ่ ดึงใส่บ้องเขาสิบ่ลูกพี่
หอนนะ
ประยุกต์มันบ่นี่พี่จังได๋ ได้หลายปานใดของเฮานี่เปิดเบิ่งทาง เนี่ยๆเออเปิดบ่ได้ทุกพี่
บอกไอ้นั่น
ตัวบัวของบัวมีบ่
ไม่ไหนนะ
ช้าง
มีซิมันเป็นเด้อพี่
ดาบบอยก็ดาบตายน่าจะพอน้ำเขียวแล้วเขียวโทรมาโจมางานพอไม่ได้ก็น่าเรางานพอมันเข้าไม่ได้นะทีนี้เลยให้นายก็เห็นว่ามัน มัน นายเหตุมันเป็น